คุณผู้ชมครับ รากฐานและความยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็ง ความแข็งแรงของต้นไม้ครับ พูดถึงภูเก็ตของเราครับ ใครที่เป็นคนภูเก็ตน่าภูมิใจเหลือเกินครับ ที่มีรากฐานแห่งวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับต้นไม้ต้นใหญ่ ๆ เลยครับ สิ่งหนึ่งที่คนภูเก็ตภาคภูมิใจก็คือ เรื่องของวัฒนธรรม ประเพณีครับ รวมถึงเรื่องของสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบชิโนโปรตุเกสด้วย วันนี้แมนภูมิใจมากครับที่ได้ยืนอยู่ในสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่ง และมันก็เชื่อมั่นว่าคนภูเก็ตหลายคนภูมิใจในสถาปัตยกรรมที่สวยงาม วันนี้มันอยู่ที่คฤหาสน์พระพิทักษ์ชินประชาครับ สวัสดีครับ แมนธนรัตน์กิตยาการครับ วันนี้มาพร้อมกับรายการ People Plus ครับ รายการที่จะเจาะลึกถึงแรงบันดาลใจทำให้คนดูมีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ขอบคุณสถานที่สวยงามครับ Blue Elephant ภูเก็ตครับคฤหาสน์พระพิทักษ์ชินประชา หนึ่งสิ่งอย่างที่จะบอกว่าน่าภาคภูมิใจสำหรับคนภูเก็ตมาก ๆ ก็คือ เพลงภูเก็ตนั่นเองครับ พอพูดถึงเพลงภูเก็ต คนหนึ่งที่ทำให้เพลงภูเก็ต กลับมาได้ฟังอย่างไพเราะมากอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเขาด้วยนะครับ <laughs> คนนี้คือโกไข่ฮะ หลายๆ คนรู้จักโกไข่กับนายสน หลายๆ คนคิดว่า เอ๊ะ แล้วจุมพลทองตัน โกไข่คนที่เรารู้จักกันในเมื่อก่อนที่ทำเพลงภูเก็ตนั้น เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ชวนคิดเมื่อคิดไป
ต้องบอกว่าเป็นคนเดียวกันครับ
สะกิดเตือนใจให้เกิดศรัทธา
ต้องบอกว่าเป็นคนที่น่ารัก มากๆครับ แล้ววันนี้ครับ
วีรนาร
แมนก็ได้เจอีกับ
น้องพี่นกจันทร์คนกล้า
โกไข่อีกครั้งหนึ่ง กับเพลงภูเก็ตเพราะๆฮะ
ป้องแผ่นดินไทยนานมาเกียรติก้องรือชาติดังเมืองทลา
สมแล้วเมืองแก้วของไทยธานี
งามสะพานพาดผ่านนาที ชื่อมีสารสินสลาง
ชื่อดีสารสินสรา ง
มีหลวงพ่อแช่มแห่งวัด
หลวงพ่อแช่มแห่งวัด
ฉลอ
ฉลอง
ง
คุ้มครอง
คุ้มครองพิบัติทุกทาง บ้านเมืองน้ำไฟสว่างถนนหนทางระเบียบเรียบงาม
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแมนครับ
วันนี้มันอยู่กับโกไข่ครับ คุณจุมพลทองตัน เรื่องราวของเราในวันนี้ต้องเป็นแรงบันดาลใจดีๆสำหรับคุณอย่างแน่นอนกับรายการ People Plus
ของกินนะของกินภูเก็ตแล่งไม่เม็ดร้อยร้อยทั้งเพ มาเที่ยวภูเก็ตฮาเฮแต่จากเที่ยวเลมาหาของกินกัน
ฮาเฮ ใครเป็นพระเอกมิวสิกอะฮะ
<laughs> คิดถึงวันนั้นมากเลยน้องแมน
เดินย้ายก้นไปมาแล้วมีความสุขมากในการถ่าย10 กว่าปีแล้ว
12 ปีแล้วครับ
ใช่ตอนนั้นมันมาภูเก็ตใหม่ๆเลย
ครับ
ดีใจมากแล้วแบบว่าได้ถ่ายคู่กับน้องเพชรนะ
ครับ
น้องเพชรกินกันแบบว่า กินเยอะมากอ่ะ
แล้วมีอยู่ฉากหนึ่ง ที่เราเตรียมจะถ่าย
อ่าฮะ
คือกินกันมาเยอะแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวน้องแมนก็อิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มมาก
อิ่มมากแล้ว มีอยู่ฉากหนึ่ง รู้สึกจะเป็นบ่ายสองบ่ายสามของกินก็เต็มโต๊ะเลย
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็เรากำลังเซตแสงอยู่ไง
อ่าฮะ
น้องเพชรบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กินนะร้องไห้เลย
จะได้กินร้องไห้ <laughs> มีความสุขมากเพลงหรอยหรอยนี่เป็นอัลบั้ม
ครับ ของกินภูเก็ตลอยๆครับ
เพลงภูเก็ตที่ยอดเยี่ยมมากแล้วเป็นการทำให้เพลงภูเก็ตเนี่ยกลับมา ฮิตอีกครั้งในช่วงนั้นเลยจริงๆฮิตอีกครั้งในช่วงนั้นเลยคนรู้จักแมนมากก็เพราะว่ามิวสิกวิดีโอของกินหลอยๆนี่แหละทุกวันนี้คนยังแบบว่าเลือกเพลงนี้ในคาราโอเกะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อ้าว แมนนี่
แม่นี่เอง
<laughs> ต้องถามไปต่อเลยว่าโกไข่ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้คุณจุมพลทองตันของเราเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง
โกไข่ มองดนตรีกับชีวิตโกไข่นะครับว่า
ครับ
เราเรียนดนตรีมาอย่างเป็นระบบเป็นเรื่องราวจากมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ย
ฮะ
เราก็ไม่อยากให้คำว่าดนตรีมันไป fix อยู่แค่การ ทำดนตรีหรือแต่งเพลงประโลมโลกอย่างเดียว
ดราม่าเธอรักฉันฉันรักเธอเรารักเขาเรารักกันอกหักอะไรแบบนี้
ดราม่าอย่างเดียว ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อ่า
มุมมองของดนตรีที่โกไข่มีก็คืออยากให้ดนตรีได้รับใช้สังคมในทุกมิติ
อืม
เพราะฉะนั้นงานที่ทำเนี่ยก็ ที่แกรมมี่ก็แต่งเพลงให้กับนักร้องคนอื่นอยู่ด้วย
นักร้องอยู่แกรมมี่โกลด์ไหมฮะ
อย่างตั๊กแตนเนี่ยแล้วก็มีสงวนสิทธิ์เฉพาะคนโสดที่โกไข่ก็แต่งให้ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีเพลงไหนบ้างที่ดังๆกว่าใคร
ก็เพลงนี้ก็สนุกอยู่นะฮะของน้องแตนน้องเอิญก็เพิ่งเสร็จไป
โอเคโอเคโอเค น้องเอิญ
แล้วก็ ของผมเองก็พยายามต้องทำกับในสนอยู่ด้วย
เออใช่
ครับก็ออกมาชุดที่ 4แล้ว
ถือว่าเป็นแบบว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีเพลงภูเก็ตวันนั้นของโกไข่เนี่ยอาจจะไม่มีโกไข่กันในสน
ไม่มีครับเพราะว่าแรงบันดาลใจจากอัลบั้มชุดเพลงภูเก็ตแล้วมันมีสัญญาหน้าอาร์มอยู่เนี่ย
อืม
พอสังคม เริ่มรู้สึกว่าโกไข่ก็เป็นคนร้องเพลงได้
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านั้นเรามีหน้าที่แค่ produce อย่างเดียวไงน้องแมน
ฮะฮะโดยส่วนใหญ่ในอัลบั้มเพลงภูเก็ตเนี่ยโกไข่จะไม่ค่อยได้ร้อง
เราไม่ได้คิดว่าจะอยู่ข้างหน้า ไม่ร้อง produce อย่างเดียว
คือทำแล้วจ่ายให้คนนู้นคนนี้ร้องแต่ว่าเป็น
ใช่ครับก็มีพี่ตุ๋มนัดดามีพี่เอกชัยของกินลอยๆนะฮะซียูคอรัส
เออ ฮะ มีเกวลินคอตแลนด์
ครับน้องออนเกบลินพี่ป้อมออโตบาน
นะครับ ใช่แล้วก็มีนักร้องที่ร้องเพลงเพราะๆทั้งนั้น
อัยการบรรทูในการเชษฐวิทย์พี่ประมุข
อ่าคุณ นัทโกปี
น้องนัทเราด้วย
นะฮะ
คืองาน produce ทีนี้งานที่โกไข่ทำทุกวันนี้นอกจาก การแต่งเพลงอยู่ในแกรมมี่แล้วก็
อัลบั้มตัวเองด้วยโกไข่กับนายสน
ใช่ครับ ก็พยายามที่ ทำให้ความว่าดนตรีเนี่ยมันอยู่ในอีกมิติอื่นๆของสังคม
ฮะฮะ
ก็สอนหนังสือที่จุฬาด้วย
โอ้เลิศมากเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับคณะนิเทศศาสตร์
สอนอะไรฮะ
วิชาชื่อ Music for Communication ครับ
เด็กภูเก็ตนิเทศภูเก็ตจะมีโอกาสได้เรียนด้วยไหมฮะ
ก็ถ้าอยู่ถึงปี3ปี4ก็สามารถลงทะเบียนเรียนวิชานี้ได้
<laughs> อ้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นวิชาบังคับเลือกของคณะ นิเทศศาสตร์ภาคสื่อสารมวลชน
ต้องอยู่ถึงปี3ปี4นะ
ใช่
<laughs> หลายคนแบบว่าปีนึงก็ซิ่วแล้ว
<laughs> ก็สอนดนตรีที่อยู่ใน ทีวีที่อยู่ในงานภาพ งานโฆษณาดนตรีที่อยู่ในภาพยนตร์
อืม
ดนตรีที่อยู่ในวิทยุคือโกไข่ก็ทำงานเหล่านี้อยู่ด้วย
อืม ทำงานเหล่านี้อยู่ด้วย
ครับก็ทำดนตรีประกอบภาพของททท.
อื
ของ
ม
รัฐบาล
ฮะฮะ
ที่สร้างภาพลักษณ์ของประเทศ
อ๋อ
ต่างๆนี่ก็เป็นงานของโกไข่เยอะคนไม่ค่อยทราบนึกว่าเราถือกีตาร์ร้องเพลงอยู่ข้างหน้า
เออร้อง เพลงกับนายสนอย่างเดียว
อย่างล่าสุดที่ Thailand Happiness 2014 เนี่ยนะครับก็เป็นงานที่โกไข่ทำให้กับททท.ตัวล่าสุด
อ่าฮะฮะ โอ้เท่มาก
เข้าไปดูใน YouTube ได้เลย
นอกจากเท่มากแล้วยังเทพมากอีกด้วยนะครับ
<laughs>
ใครจะไปรู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับร้องเพลงภูเก็ตอยู่ ธรรมดาธรรมดาฮะเราไม่รู้จักโกไข่ก็เออ เก่งเนาะอุ๊ยแต่ว่าแอบคิดในใจว่าเออเอาคนนู้นคนนี้มาร้องได้เนาะ
ครับครับ
วันหนึ่งเนี่ยกลายเป็นโกไข่กับนายสนไปแล้วซึ่งดังมากดังมากแล้วเพลงก็ติดหูมากมากจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
โกไข่กับนายสนเป็นยังไงบ้างแล้วครับตอนนี้
ก็ สนุกนะครับเพราะว่าน้องสนก็เป็นคนที่มี รากเหง้าทางวัฒนธรรม
มาทางเดียวกัน อ่า
มากๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนติดดินอ่ะและเป็นคนเข้าใจเรื่องมโนราเข้าใจเรื่องหนังตะลุง
อ่า อ่า อ่า
ให้น้องสนทำท่าไอ้เท่งไอ้ทองไอ้หนูนุ้ยไอ้โถเนี่ย
ได้หมด <laughs> รู้ถึงรากเหง้า
จะแยก character ออกเลย รู้ถึงเลยเพลงอย่างคนขาดหุ้นเนี่ย
เออคนขาดหุ้นชอบมาก
เขาเป็นคนดีไซน์การร้องให้เป็นมโนราผสมฮิปฮอป
คนขาดหุ้นภาษาใต้นี้ภาษาใต้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ภาษากลางนี่คือ
ก็คือคนไม่ครบคนไม่เต็ม
คนไม่ครบไม่สมประกอบสติ
ใช่ เพลงนี้แต่งจากตัวน้องสนเลยแหละ
<laughs> จริงวะ ใช่ใช่แมนมีโอกาสได้เปิดเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตอยู่นะเพลงนี้เนี่ยแบบว่าเปิดตลอดเลยมีคนขอตลอดจริงๆนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้อัลบั้มที่เท่าไหร่แล้วฮะโกไข่กับนายสนสี่
4แล้วครับ ชุดที่4แล้วเราก็อยู่แกรมมี่โกลด์มาจะเป็นปีที่9แล้ว
ถือว่าเข้ามาเป็น produce หรือยังในการทำงานที่แกรมมี่
ตอนนี้โกไข่ก็ทำงานตรงนั้น
ฮะ
งานตัวเองก็จะเป็น produce คู่กับอาจารย์พยัคฆ์กุวิชัยอีกท่านหนึ่ง
อืม ฮะ
ก็ทำอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ชุดแรก
ชุดแรกแล้วนะครับคำว่าดนตรีในความหมายของโกไข่คืออะไร
ครับ ผมคิดว่าดนตรีมันคือ สุนทรียศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตเรามี ความรื่นรม มี สัญลักษณ์บางอย่างหรือปรัชญาบางอย่างที่อยู่ในดนตรีก็คือทำให้เราเป็นคนละเอียดอ่อน นะฮะถ้าใครก็ตามที่รู้จักที่จะ
โอกาสให้เรากลมไหม
ใช่ครับกลมกล่อมละเอียดอ่อน
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าคุณหมอ
อืม
ที่ชอบฟังเพลงที่ชอบดนตรีเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าคุณหมอผ่าตัดเนาะ
อืม
ตอนที่กรีดมีดลงไปเนี่ย
แผลสวยมาก
แผลจะสวยมาก
<laughs>
ใช่ไหม
ไปผ่าใครก็ได้อย่ามาผ่าผมเลยนะครับ
<laughs>
ผมยังคิดในใจเลยโกไข่ว่าถ้าผมต้องผ่าไส้ติ่งเนี่ย หมอจะต้องผ่ากี่ชั้น
ต้องลอกไขมันออกก่อน ใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
ฮะฮะ
เออต้องหาหมอที่ฟังดนตรีแล้วฟังเพลงละ
ครับหรือว่า วิศวะที่ต้องมาก่อสร้างเมือง
อ่า
นะสถาปัตย์ที่ต้องออกแบบตึกอาคารต่างๆก็เคยเชื่อว่าถ้าเขาได้รักดนตรี
เนี่ย
เนี่ยครับนะครับมันเชื่อมโยงถึงกัน
ภูเก็ต
นะฮะดนตรีก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
อ่าฮะ
ธรรมชาติก็คือดนตรี
อ่าฮะมีคนสงสัยเหลือเกินว่าโกไข่เป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนพังงาครับผมเกิดที่พังงาแต่ว่าตอนเด็กๆคุณพ่อก็พามากินหมี่จิรายุวัฒน์ที่โรงแรมโรงหนังเพลินนะฮะ
อืม ภูเก็ตพังงาเนี่ยเหมือนเนื้อเดียวกันแหละ
เป็นพี่น้องกัน
แค่สารสิน
ใช่ครับ
ข้ามแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ปากพระแค่นั้นเอง
ใช่ครับเมื่อก่อนแผ่นดินก็ติดกัน
ใช
นะว่ามัน่ขยับ แผนที่มันขยับ
อ่า
ของการเคลื่อนที่แผนที่โลกเนี่ยนะฮะแผ่นดินมันก็กลายเป็นสองจังหวัดแต่ว่า
พื้นอ่าแผ่นดิน
โตมากับภูเก็ตด้วยไปดูหนังโรงแรมโรงหนังเพลิน
อืม
แล้วก็มากินหมี่จิรายุวัฒน์ไปเล่น ไซเลเดอร์ตรงไอ้หอย <laughs> ไปที่สะพานหินน่ะ
<laughs> วงเวียนหอยวงเวียนหอย
คือตั้งแต่เด็ก
ไปหลุดหอย
ไปลูดห้อย
เลยอะ
แต่ว่าโตมากับภูเก็ต
<laughs> คือ
ด้วยเพื่อนที่ภูเก็ตก็เยอะมาก
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเป็นภูเก็ตอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
คราวนี้ต้องถามว่ายังไง ยังไงถึงมาทำเพลงภูเก็ตได้ คือโกไข่ก่อนที่มาทำเพลงภูเก็ตโกไข่ทำอะไร
ก็ผมก็ทำ
ผมมารู้จักโกไข่ก็คืออ้าวคนนี้ทำเพลงภูเก็ตแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าโกไข่คือใคร
<laughs> ครับ
ทำอะไรอยู่
ผมเป็นคนที่ทำดนตรี ให้กับนักร้องเป็นเบื้องหลังอยู่ในห้องบันทึกเสียงนี่มาเป็น10 ปีแล้ว
อืม
ถ้าใครรู้จักเพลงปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
9,999 ดอกโอ้โหเหนื่อยมากนะแม่งนี้ก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันปลูกยังไงเนี่ย9,999ดอก
9,999 ดอก <laughs> โกไข่ก็เป็นคนที่อยู่ในห้องบันทึกเสียงเพื่อเรียบเรียงดนตรี
อ๋อ
เพลงของชุดน้องไก่พนิพา
น้องไก่
ทำกับพี่ปุ๋ยสาสันบุญญาใสอีกท่านหนึ่ง
อื ม
แล้วก็ทำดนตรีให้กับ
นี่จะบอกว่าเพลงนี้ดังทะลุล้านเลยนะน่ะ
ใช่ครับ
เพลงเดียวนี่ไก่ดังระเบิดเลยอีก 9,999 ดอกอยากรู้ว่าใครแต่งเนื้อ
<laughs> ดังมากเลย คือข้าวดอก อาจารย์พรพจน์อันทนัย
<laughs> อ๋อ
ครับอาจารย์เป็นผู้แต่ง
แบบว่า
โกไข่ก็ช่วยทำดนตรี
อ๋อคนนี้เองคนนี้เอง
ก็เป็นคนเบื้องหลัง แล้วก็ทำงานให้กับพี่ป้อมออโตบาน
โอ้ เป็นนักร้องในหัวใจมีคนหาว่าแมนเสียงเหมือนพี่ป้อม
ใช่ ขอแค่ความสัมพันธ์
อืม
ขอแค่เพียงน้ำใจ
อ่า
แบ่งปันให้กันสักหน่อยอย่างน้อยก็พอชื่นใจ
เลิ
นี่เพลงนี้โกไข่ทำให้
ศ เพราะเนาะ
ครับ
ชื่อเพลง
ชื่นใจ
ชื่นใจและยังมีอีกหลายเพลงนะพี่ป้อมนะแบบหนักใจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
หนักใจนี่อยู่ในชุดนี้อยู่ในชุดนี้
อ๋อหนักใจอย่างงี้
ครับ
เจอกันในใจที่ร้องคู่กับพี่ปูอัญชลีอย่างเงี้ยนะสุดยอดเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนี่ก็เป็นคนทำ
อะไรแบบนั้น ครับ ครับ โกไข่ก็ทำดนตรีให้ช่วยอยู่แล้วก็มีของอ้อมสุนิสาชุดมนัสจังที่เข้ามาแกรมมี่
ช่วยอยู่ โอ้โห
ก็ทำดนตรีให้
นี่อยู่แกรมมี่มานานแล้วนะ ใครจะไปรู้ <laughs> ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
<laughs>
แล้วยังไงอยู่ๆมาทำเพลงภูเก็ต มันยากง่ายขนาดไหน
ก็วันนั้น
มาทำได้ยังไงจุดเริ่มต้นที่คลิกเปาะ
ครับ
ฉันต้องทำเพลงภูเก็ต
นั่งดูโฆษณาอยู่ในทีวี แล้วก็เห็นโฆษณาตัวหนึ่งสำนึกบ้านเกิดน้องแมน
สำนึกรักบ้านเกิด
บ้านเกิดก็
ของมือถือยี่ห้อหนึ่งเครือข่ายหนึ่ง
ใช่ครับ ลูกชายก็เขียนจดหมายมาถึงคุณพ่อบอกคุณพ่อครับคุณพ่อไม่ต้องห่วงแล้วเนาะผมจะกลับมาปลูกต้นไม้กลับมาทำสวนทำไร่แทนคุณพ่อ
เออ
ทีนี้ไอ้ภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้มันถ่ายที่พังงา
โอ้โหจุกเลยไหม
จุกเลยเราเป็นเด็กพังงาเนี่ย
โอ้ตายละ
เฮ้ย เราได้สำนึกบ้านเกิดยังวะ
ทำไมไม่สำนึกรักพังงา
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว <laughs> สำนึกรักตะกั่วป่าอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวสิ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 เดี๋ยว step ที่ถามเนี่ย ใช่ใช่ใช่ พออย่างนี้ปุ๊บก็โทรหาคุณพ่อเลย
โอ้ตาย
คุณพ่อ ผมจะสำนึกบ้านเกิดยังไงอะ คุณพ่อก็
<laughs> ให้พ่อสำนึกก่อน
<laughs> มาไม้ไหนเนี่ย คุณพ่อก็เลยบอกว่า
นี่ขออภัยเดี๋ยวก่อน by the way
ครับ
เป็นอะไรกับพี่บรรทูล
เป็นน้องชายครับ น้องชายแท้ๆ
ไทยแล้วไม่น่าผมถึงสนิทกับพี่บรรทูลเพราะว่าสายใยที่สนิทกับโกไข่นี่เอง
feel เดียวกัน
<laughs> feel เดียวกันร้องเพลงเพราะมาก
นั่นแหละอาจารย์ดนตรีคนแรก
เสียงนุ่มมาก